สวัสดีครับ วันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาเลาะอยู่แถวภูเขียวนะ อันนี้เขาเรียกว่าหนองสามหมื่นนะครับ ก็มาเลาะดูแล้วมันไม่มีที่ให้เอาเรือลงเลย เดี๋ยวจะเอาเรือลงตั้งยิงปลาแถวนี้นะ ดูจะมีปลาเฮ้ยมีคนดำน้ำอยู่ไหนบ้า มีน้องเขาดำอยู่ทางนู้นสองคนตะโกนถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำใสอยู่ เอาไงดี ผมว่าดำดีกว่านะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดดำน้ำดีกว่าครับ จัดไปพี่น้อง ที่นี่เคยมาเป็นครั้งแรกนะ พอดีผมมาที่บ้านเพชร วันนี้ก็มีคนคอมเมนต์บอกให้มาดูหนองสามหมื่นดูบ้าง แล้วนี่ยิงปลาที่บ้านเพชร ปลาไม่ค่อยลอย ก็เลยออกจากบ้านเพชรมาแล้วก็เลยขี่รถมาดูห่างจาก บ้านเพชรประมาณสี่สิบกิโล ขับมาถึงก็ว่าจะตั้งบันไดเนี่ยแต่ขี่รถอ้อมดูแล้วมันไม่มีที่ให้ลง นอกจากตรงเนี้ยคราวนี้ผม เอาลงมาแล้วมัน เจอน้องเขาดำอยู่เขาบอกน้ำมันใส เราไม่เคยดำ แต่ว่ามีคนดำบอกว่าน้ำมันใสก็ ลุ้นดูกันลุ้นดูว่ามันจะเจอปลาหรือเปล่า หนองสามหมื่นนะครับเป็นครั้งแรกที่มาจัดไปพี่น้อง นี่ครับมาเจอน้องๆเขาดำกัน เดี๋ยวไม่เจอปลาสักตัวเลยว่ะ มีแต่ปลากระสงอ่ะ เอ๊ะดูสวยด้วย กระสงสองตัวแล้ว เออ กระโดไม่เจอเจอกระสงเฉย แต่ทีนี้ฮะ อ่ะวันนี้ก็นี่นะ ห้าโมง มีเวลาน้อยพี่น้องมาสำรวจดูหมายชั่วโมงนึง หนองนี้ ไม่ค่อยเจอตัวไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน น้ำมันใสแค่ครึ่งบ่อนะฝั่งทางนี้น้ำขุ่น มันจะใสฟากนู้นอย่างเดียวน้ำใสก็ไม่มีรอยไม่มีร่องรอยปลาเลย ดำไปเจอแต่ปลากระสงสองตัวนี่ได้ปลากระสงเฉยเลย กระสงไซส์สวยนะ นี่นะครับ สองตัวพอได้ผลงานอยู่ไม่เหี่ยวนะครับ <laughs> ที่หนองสามหมื่นเด้อพี่น้องนี่ <laughs> นี่ลอยพายเรือไอ้ลอยมาเจอนักแกมานั่งรอ
สวัสดีครับผม
<laughs> ผมว่าแม่นผู้ใดเนาะนั่งเฝ้าอยู่รถให้มา
สวัสดีว่าจะมาบอกหมายครับผม
เออ
พอดีนายเอกลงไปก่อน
เออมาเจอ เอฟ ซี แล้วก็เจอ เจอน้องอะไรนะน้องโก้กับน้องโอน้องโอ
โอ้กับก๊อตครับผม
โอกับก๊อตโอกับก๊อตลอยอยู่น้ำตอนแรกตะโกนถามว่าได้ปลาบ่ <laughs> ตะเขาตะโกนกลับมาบอกว่าน้ำใสเอ้าน้ำใสก็ลงดำด้วย <laughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ได้ยักตัววะ
บ่ครับหมดที่ขึ้นแบนพ่อปลานิ่นตัวเดียว <laughs> ยิงบ่ทัน
เอ อ หมูปลามันต้องอยู่เป็นที่แหละผมดำเลาะเลาะไม่เจอปลา เราไม่รู้หมาย มาแบบไม่ได้บอกใครไงมาแบบ <laughs> ดุมๆมาแล้วก็หาเลาะ เอาเรือลงมันเอาลงไม่ได้ อย่างดีไม่แห้วนะเดี๋ยวกลับบ้านโคราชครับขับรถกลับไปก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งก็ถึงบ้าน สี่ชั่วโมงนู่นมั้งจากนี่ไปชุมแพมั้ยเกือบเกือบถึงชุมแพแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> จัดไปพี่น้อง พี่บ้าพี่บอขับรถหาเลาะยิงปลา <laughs> แก้ว